มาค้างหม้อบัดนี้
โอ้ยมันสิได้กินอย่าบ่เหมาะเฮ้อย่างงี้นะ
ทางเลออันหม้อซอสแล้วก็เอ็ด ซอยจำแจ่ว เสือเกลือปึงโน่แล้วก็ เสือพักนี่ทุกคนเลย ขันสมมะเกาะโอ้ อ่ะทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพี่ท่านที่ตามนะครับส้ม วันนี้ก็ย่ำชายทุกคน วันนี้ก็มากดมันคือเก้าทุกคนเลย มันท่านแล้วอยู่เพราะว่าโง่ควายกินเมื่อละมันก็ได้ มากับสะสอนเพิ่นสองคนนะ มาวันนี้ก็
สบายดีทุกคน
เราสิพาเดี๋ยวหากินข้าวก่อน ตอนแรกๆพุ่นแหละไว้ลงไปงานอีกทุกคนเลย
วันนี้เอาซีนมาตาบ้านทุกคนซีนโง่
คิดโง่แต่ข้าก่อนมาบุญอีก
เขาจะกินอันนี้
ตอนนี้ก็ สะสอนเพิ่นว่าชิโลมีได้ โลมีกินกับข้าวบ่ คอยเถอะถ้า โคซีนกินกับแจ่วอ้าวหม้อนี่คือซอสจ้ะ
โก
โอ้ยไผ่เหมาะแล้วอันนี้เชอะ หม้อซอสเลยทุกคนเลย จัดอยู่ปับปับอยู่ โอ้ยนานได้กินแล้วนี่ มาแล้วสาว จะได้หาซอยชิ้นก็ทุกคนเลยยีเข้าละ มาสายโพดมันนี่9 โมงมาฮอดกันได้
ให้หน่อยน้ำน่ะ
ยังประมาณเป็นโล2 โลพลาสีนี่ หมดนี่บอย ซอยเอาประมาณตอนนึงเนาะ ตอนใหญ่ สีสดๆเลย เจ้าจูเด้แต่ละคัก สินคักเลยงามคักเลยนะ
นี่ <coughs> เขาว่าแต่อันนั้นนะเลย เขาว่าแต่ว่าขาว
แรงเมื่อเอ็ดมาเพกี่ได้แรง
นั่งเนาะ
ก็เอ็ดมาเพ
สองคนกิน จ้างก็บ่หมด
เอ็นมัน
ช่วงนี้อาหารเกิดได้ทุกคน พอแต่มีเงินนะอาหารเกิดตลอด
โย่มีเงินซื้อยากเพ้อ
แถวบ้านเฮานะ ชิ้นสดๆร้อนๆ
บุญดุโหดช่วงนี้กินตลอด ได้เข้าป่า มาอาหารบ้าน ตอนนี้ก็ซอยแล้วล่ะอ๋อตัวลายเติบ โคชมอนี่ป่ะ ตอนนี้คือจะสอนบนโคนะ
ใช้น้ำก่อนเลยไฟในหม้อ เกลือไปโน่
เลย
กระทิมจะทับจะได้ โอ้ยโอ้โหเห็นไหม
เดี๋ยวไปโน่
โน่นี่
มันมีลายอยู่
โอ้จำเจ้ว
ที่แกเป็นเพื่อน
ลาบจะกินดุแล้วต้องโค เออได้จ้าห้อง เออก็ห่ออันนั้นมาก ได้จะมีขนมนะเจ้า
ไปโคไปนี่ มาค้างหม้อบัดนี้
โอ้ยมันสิได้กินอย่าบอกหม้อ เฮ้อย่างงี้นะ
ทางเลออันหม้อซอสแล้วก็เอ็ด มันเงงมีเหือน้ำไหล
โคมสุก มื้อนี้ยกเลิกกินดิบกินสุกก่อนทุกคนเลย
คอยจะกินดิบมื้อนี้
เจ้าไปซอยกินโล
ตอนนี้ที่ได้มาซอยนะซอยคั้น ส้มมะเกาะทุกคนเลย เพราะว่ามะเกาะมีอยู่ ชิ้นขาวๆงามเลย จนตอนนั้นโคยันจะสอนเพิ่นมีกินนะ ที่ได้มาซอยก่อนแบบนี้ ซอยจำแจ่ว เสือเกลือปึงโน่แล้วก็ เสือพักนี่ทุกคนเลย ขันสมมะเกาะโอ้ คักเลย
ก็เอาเสื้อเจียวหน่อยเด้อ เจียวมาก็ เจียวฟรีกับมดบ่มีฟรี
เพจะเฮินไม่ได้เอามา
ไม่ใช่เจียวฟรีกับผม มีเฟซเอสคลิปเนาะไม่ได้คลิปกัน ดาวน์โหลด เป็ดเลยแหละ ซื้อเป็ดแถวบ้านเจ้าพานเพื่อซื้อมากิน
ตอนนี้ก็ซอยแล้วล่ะ พอเลยทุกคนได้กินผู้เดียวนะ ไปสอนเพิ่นมีมั่งทิปเลย เชื่อมาเกาะนะ
อยู่ป้า เนี่ยเกาะอยู่
เออเสือเกือบ ปิงโน่ก้อนบาน มาเกาะหน่อยเดียวนึง จงเฮ้ยสอนเพิ่นนี่ เพิ่นเยอะอัน เชื่อแจ้วเพิ่นว่านะ
เกี่ยวมากรอ แซ่บปะนะ
เขาจะซื้อก็ จะเอาคักเลย มัดคัก หอมคักก็ได้ในนี้นะ
มันยากไม่สอนเลย
ตอนนี้ก็โคเอา เธอจะสุกแล้วนะ เพราะว่าโคนี่สลายมันอะนะทุกคนเลย ชิ้นมันอาจจะหยาบ มันสมัด
ทางแล้วบ่
ร้อย คักแล้วแหละ โอ้ย มันเปื่อยไปสิเลย หมดแล้วบ่นะ บ่พักนะ
ยังอยู่บ่
จมเสียแจ่ว
บ่พักอ้อดอกมาละ
เอาดอกมันเล็กแซ่บ
เขามีเฮาเลย พยายามปัดมือแท้ นี่ โคใส่ผักโบ้ โคจีนใส่ผักโบ้ทุกคนนะ
เชื่อมันคิดจะถือว่า
แซ่บ เค็ม
มาฮ้อยมาคิด จี่เฮ็ดแจ่วทุกคนเลย คำคนเม่นว่าจุดนี่ก็ สุกแล้ววะ ลูกโป่งเอาเลย
พังกูไหม ทำไม
หาเหิงไปทักกินได้
มันขี้วะ ปงเนาะ ปงปั้น
ไปตาม มาตับแจ่วปะนี่
ตำแจ่ว
กินเลยดิ
ผงชูรส
และไหวเลยเนาะ มันคิดจี้ดิ ไหวอยู่แล้ว อันนี้ชิ้นจี้นี่นะ
ซอยสนามบ่คักอะตำซะน้ำ
ตามเจอแล้ว
ตำเสื้อหอมเลย มันซอยเสื้อมันมีข้าวเนื้อข้าวหนัง มันซอยฉลาดยังไข่เลย มาเกาะมา
อ่ะ เชื่อมเกาะ เบิ่งมันกลีชนาเด้อ
อีกชะตาค่อยก็เอาอีกแล้ว
โอ้หอมละหอมมาเกาะ
โคกกา สอดเงินกายโคกอีละ ยังกระแลกของตา
ตักแก้ว
เจียวแรกของตาเขา เจียวมาเกาะคน ไว้น้ำก็จังน้อยเนื้อกับหนังเนี่ย ทอดระเบิดนี่กะ อ้าวเรียบร้อยห้อยจะเส้น
อ่ะมากินบาทนี่ ตอนนี้การในยุ่นได้กินกันแล้วทุกคน มากินข้าวง่ายมันนี่นะ ตอนนี้แหละคักไง สดทุกคนเลย คักเลย
อยู่แต่ให้พี่อยู่แต่ให้พี่
ข้าวอยู่ให้อยู่หน้าทุกคนเลยลมพัดโอ้ยคัก
เพิ่นพระไว้แม่นเพิ่นพระไว้แม่น
อากาศดีครับ
แซ่บตา